สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกับเราช่วงรอบเที่ยงนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
จะมารีวิวรุ่นขนาดความสูงนะคะ ให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีความสูง 2 ขนาดนะคะ มีความสูงนะคะ 85 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความสูง
ใช่ค่ะ
67 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถเลือกได้ 2 แบบเลยนะคะ ก็สำหรับพี่ที่แบบว่าความสูง 150 นะคะก็แนะนำเป็นความสูง
ใช่ค่ะ
67 เซนติเมตรนะคะ ถ้า 160 ขึ้นไปนะคะ ก็แนะนำเป็นความสูง 85 เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนไซส์ไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์นะคะ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีคำถามนะคะ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ มีทั้งเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืน เตาปิ้งย่างนะคะ สีล้างจานนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่แบบว่ากำลังจะแต่งครัวอยู่นะคะ ชอบแบบสไตล์ครัวไทยนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ก็สวัสดีรอบเที่ยงนะคะ
ใช่
สำหรับพี่ๆนะคะที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเคาน์เตอร์เตานะคะ แต่ยังไม่รู้ขนาดนะคะ เรื่องของความสูงนะคะ ต้องสูงเท่าไหร่นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดมินนะคะ มาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะฝากพี่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเผื่อพี่ๆที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่ายังไม่เคยได้เห็นเคาน์เตอร์เตาแบบนี้นะคะ ไม่เคยสัมผัสเตาแบบนี้นะคะ จะได้เข้ามาชมไลฟ์ของเรากันนะคะ
ใช่ค่ะ ก็รุ่นที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ก็จะเป็นรุ่นงานหินขัดไซส์พิเศษนะคะ 2 เตาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร8เซนนะคะขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่60เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ความสูงของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่85เซนติเมตรนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะมีความสูงอยู่ที่67 เซนติเมตรนะคะ
67
ความกว้างนะคะอยู่ที่60เซนติเมตรนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร8เซนนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะคะมีขนาดความยาวกับความกว้างเท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่างกันที่ความสูงนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าลองสังเกตได้เลยนะคะว่ามีขนาดความใหญ่ความยาวเท่ากันนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะความยาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ความกว้างเท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ต่างกันที่ความสูงนะคะ
สูงใช่ค่ะ
ลูกค้า ลองสังเกตจากบ่าตรงนี้ได้เลยนะคะ เทียบได้เลยนะคะว่าความสูงไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าสำหรับคำถามลูกค้านะคะ คุณแม่ชอบนั่งทำกับข้าวค่ะ ต้องใช้ความสูงเท่าไหร่คะสำหรับลูกค้าที่ชอบนั่งทำกับข้าวนะคะสำหรับรุ่นไซส์นี้นะคะ จะไม่เหมาะกับการนั่งทำกับข้าวนะคะแนะนำความสูงประมาณ
ใช่ค่ะ
35 เซนติเมตรนะคะลูกค้าเป็นเคาน์เตอร์เตาเอาไว้นั่งทำนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็มีเหมือนกันนะคะ มีลูกค้าที่สั่งไปนะคะ อยากจะซื้อไปให้คุณแม่ใช้นะคะ เพราะว่า คุณแม่ไม่สะดวกต่อการใช้แบบว่ายืนทำกับข้าว
ทำใช่ค่ะ
เพราะว่าปวดหลังบ่อยนะคะ เรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลูกนะคะก็ค่อนข้างห่วงนะคะ ก็เลยชอบนั่งทำกับข้าวมากกว่านะคะ ต้มตุ๋นอะไรอย่างนี้นะคะ นั่งดีกว่านะคะ ก็ที่ร้านก็จะมีเป็นแบบเคาน์เตอร์เตานั่งทำก็มีนะคะ ความสูง
ใช่ค่ะ
35 เซนติเมตรนะคะ หาเก้าอี้มานั่งนะคะ ก็คือกำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ไม่เตี้ยเกินไปไม่สูงเกินไปนะคะ ไม่ปวดหลังด้วยนะคะสำหรับเคาน์เตอร์เตานั่งทำกับข้าวนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะชอบแบบรุ่นไหนนะคะไซส์ไหนนะคะก็สั่งเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวลองให้แอดมินนะคะ เทียบขนาดความสูงให้ดูนะคะ
ลูกค้าบอกว่ารบกวนขอความสูงอีกครั้งค่ะ
อะไรนะคะ
รบกวนขอความสูงอีกครั้งค่ะ
สำหรับคำถามลูกค้านะคะ รบกวนขอความสูงอีกครั้งนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้แอดมินนะคะยืนเทียบให้ดูนะคะลูกค้าแอดมินนะคะสูงประมาณ 150 เซนติเมตรนะคะ
150 ใช่ค่ะ
ก็ความสูง 150 เซนติเมตรนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็แนะนำขนาด
ความสูง
67 เซนติเมตรนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
67 เซนติเมตรนะคะ ยืนทำกับข้าวได้กำลังพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวลองผัดให้ดู
ใช่ค่ะ
มันจะ ลองสังเกตตรงช่วงมือนะคะ ลูกค้า ช่วงมือของเรานะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือให้สูงๆให้ปวดแขนนะคะ
ใช่ค่ะ
กำลังยืนได้แบบพอดีเลยนะคะ เวลาทำกับข้าวก็จะไม่เมื่อยด้วยนะคะกำลังพอดี แล้วเดี๋ยวเราจะวางหม้อเบอร์สูงให้ดู
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะคะไม่ได้เหมาะกับแค่คนตัวสูงตัวเล็กอย่างเดียวนะคะ
ได้ค่ะ
เหมาะกับหม้อเบอร์ใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ ลูกค้าวางหม้อเบอร์ใหญ่ๆแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย
นี่เลยนะคะ
อันนี้ลองเทียบดูได้เลยนะคะ เวลาวางหม้อเบอร์ใหญ่ๆแล้วนะคะ หม้อที่แบบสูงๆขึ้นมา มันกำลังพอดีนะคะ ลูกค้า มันจะไม่สูงเกินไปนะคะ พอเวลาหม้อสูงเกินไปแล้วเราใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นแบบตุ๋นขาหมู ตุ๋นขาวัวทั้งแบบว่าหนักๆนะคะ เวลายกมันก็จะไม่ค่อยสะดวกถ้าเป็นตัวรุ่นตัวสูงนะคะ แต่ถ้ารุ่นนี้เป็นไซส์มาตรฐานของที่ร้านใช้ได้ในทุกความสูงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าลูกค้าจะสูงแค่ไหนก็คือรุ่นนี้ใช้ได้หมดเลย และยิ่งกลับไปวางหม้อเบอร์ใหญ่รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่เลยนะคะแอดมินสูงอยู่ที่1เมตร150นะคะ แล้วก็ถ้าไปใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะลูกค้าความสูง
ใช่ค่ะ
85 เซนติเมตรนะคะ มันอาจจะสูงไปนิดนึงนะคะสำหรับตัวแอดมินที่สูง 150 นะคะ
ใช่ค่ะ
สูงเกินไปนะคะลูกค้า อันนี้ก็แนะนำความสูงประมาณ 160 ขึ้นไปนะคะ 170 ขึ้นไปนี่ก็มันพอดี ถ้าไปวางหม้อเบอร์สูงๆแบบนี้นะคะ
ใช่
มันจะสูงเกินไปนะคะ แล้วเวลาที่ยก เวลาที่เราแบบว่าจับตะหลิวนะคะ มันก็จะสูงแล้วก็เมื่อยแขนด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็อันตรายเวลาที่เราแบบว่าใช้แบบ ต้มอะไรที่แบบหนักๆนะคะ มันก็อันตรายนิดนึงนะคะ เวลายกเพราะว่าหม้อมันหนักนะคะ ถ้าหม้อนะคะ แนะนำหม้อที่แบบไม่สูงมาก ไม่เตี้ยมาก เป็นแบบกลางๆ หม้อในครัวเรือนนะคะ ประมาณสัก 30 ก็ยังได้นะคะ 30-40 ยังได้อยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกระทะนี่ก็ใช้ได้กับ ทุกอันนะคะ ลูกค้าเพราะว่ากระทะมันไม่ได้สูงมากนะคะ กระทะมันก็ผัดไปเรื่อยๆได้ ไม่เมื่อยแขนนะคะกำลังพอดีนะคะ ก็ถ้าลูกค้านะคะชอบความสูงมาตรฐานนะคะ นี่เลยนะคะ รุ่นนี้ความสูงมาตรฐานนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เวลาหยิบจับของมันก็จะสะดวกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใช้ได้กับทุกความสูงนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสูง 150 140 นะคะ หรือว่าจะ 170 นะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่เมื่อยแขนด้วยนะคะ ไม่ต้องเอื้อมมือสูงๆให้เมื่อยเลยนะคะสำหรับรุ่นความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนความสูง 85 เซนติเมตรนะคะ แนะนำกับลูกค้าที่ชอบเคาน์เตอร์เตาสูงๆอยู่แล้วนะคะ ชอบแบบว่าความสูง 170 ขึ้นไป 160 ขึ้นไปนะคะ
สูง ใช่ค่ะ
ก็แนะนำรุ่นนี้ก็ได้นะคะ ความสูง 85เซนติเมตรนะคะ
85 เซนติเมตร ใช่
ก็ความสูงที่เราแจ้งนะคะ ลูกค้าไม่รวมกับด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่วางเครื่องปรุงนะคะ ก็คือวัดจากพื้นนะคะ จนถึงหน้าเตาตรงนี้อยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ
67 เซนติเมตรใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนรุ่นนี้วัดจากพื้นนะคะ จนถึงหน้าเตาตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เลือกความสูงได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสำหรับแอดมินนะคะแอดมินจะใช้เป็นความสูง
ใช่ค่ะ
67 เซนติเมตรนะคะเพราะว่าพอดีแบบว่าทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะพอดีกับตัวเรานะคะ
ใช่ค่ะ <coughs> ถามว่า 85 เซนติเมตรนะคะ เหมาะกับเตาอะไรนะคะ ก็ถ้าที่ร้านแนะนำก็คือเหมาะกับซิงค์ล้างจานนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ความสูงนี้เหมาะกับซิงค์ล้างจานนะคะ เวลาที่เราใส่ซิงค์เข้าไปแล้วนะคะ มันกำลังล้างได้แบบพอดีเลยนะคะไม่ต้องก้มให้เมื่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
พอดีเลยนะคะ เพราะว่าซิงค์มันก็จะลึกไปอีกนิดนึงนะคะ ก็เวลาล้างจานก็คือไม่ต้องก้มอะไรนะคะ แนะนำความสูง 85 เซนติเมตรนะคะสำหรับซิงค์ล้างจานนะคะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นเตานะคะ เตานี่ถ้าลูกค้าที่มาหน้าร้านนะคะ จะมองเห็นว่ามันเตี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าบอก แต่ก็คือเวลาวางหม้อวางกระทะให้ลูกค้าดูแล้วก็คือลูกค้าบอกว่าพอดีเลยนะคะ ไม่เตี้ยเกินไปไม่สูงเกินไปนะคะกำลังพอดีนะคะ รุ่นนี้นะคะต้องลองวางหม้อวางกระทะดูก่อนถึงจะทราบนะคะว่ามันขนาดมันความสูงนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ไม่สูงเกินไปนะคะสำหรับรุ่นความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ
67 ใช่ค่ะก็ฝากโปรโมชั่นนะคะทุกการสั่งซื้อนะคะก็เหลือเพียงนะคะ2วันสุดท้ายนะคะวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะโปรโมชั่นของเรานะคะก็หมดวันที่30เมษายนนี้นะคะก็สำหรับพี่ๆที่ชอบนะคะก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะสินค้าของเรานะคะก็สั่งทำนะคะประมาณ 20-30 วันนะคะถ้าชอบนะคะก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจอยู่นะคะก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันนะคะแล้วก็จับโปรนะคะ 10% ของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกการใช่ค่ะ
สำหรับ
<laughs> ก็ทุกการสั่งซื้อของเรานะคะ ก็จะมีแบบ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะคะ ก็จะมีหัวแก๊สมีสายมีวาล์วให้พร้อมเลยนะคะ สีนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะ มี5สีให้เลือกนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับคำถามลูกค้านะคะที่ถามเข้ามานะคะ เรื่องของขนาดนะคะ ลูกค้าว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็ย้ำกันอีกทีนะคะ รุ่นนี้ที่เรายืนอยู่ตรงหน้านี้นะคะเตี้ยๆแบบนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะ ความสูงอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ เรียกว่าเป็นความสูงมาตรฐานนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราจำหน่ายมาหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เพิ่มความสูงนะคะ ให้กับพี่ๆที่ อยากได้นะคะ ที่เป็นแบบซิงค์หรือว่าอยากได้แบบขนาดแบบความสูงๆนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เพิ่มมาเป็น 85 เซนติเมตรนะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือมีให้เลือก2แบบไอ้ถ้านอกเหนือจากนั้นลูกค้าบอกว่าอยากได้เตี้ยกว่านี้นะคะ เตี้ยกว่านี้หน่อย อยากจะแบบว่าไปนั่งทำกับข้าวนะคะ อยากสั่งไปให้คุณแม่ใช้นะคะ คุณแม่ใช้แบบนั่งนะคะ ลูกค้าไม่ได้ยืนทำกับข้าวนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็สั่งเข้ามาเหมือนกันนะคะ ก็คือความสูงอยู่ที่ประมาณ 35 เซนติเมตรหรือว่า 40 เซนติเมตรนะคะ 45 ประมาณนี้ค่ะ สั่งได้เลย บางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้นั่งนะคะ แต่ว่าไปวางหม้อก๋วยเตี๋ยว ก็สั่งได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับเตี้ยๆไว้วางหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่ร้านก็รับทำเหมือนกันนะคะ
คอมเมนต์ว่าเตาถ่านค่ะ
สำหรับคำถามลูกค้านะคะ เตาถ่านนะคะ ก็มีหลายราคาเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้านะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ ทักหาเข้าไปนะคะสำหรับรุ่นเตาถ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
เตาถ่านนี้ก็คือมีตั้งแต่ไซส์เล็กหัวเดียวนะคะ จนถึงไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษนะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านั้นก็มีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินนะคะ
ใช่ค่ะ
ทักหาเข้าไปนะคะ ลูกค้าเดี๋ยว แจ้งขนาดราคานะคะ รายละเอียดให้ครบเลยนะคะ ในแชทนะคะ เดี๋ยวแอดมินทักหานะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์นะคะ ราคานะคะก็จะไม่เท่ากันนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมี2เกรดนะคะ เกรด A นะคะ ก็จะเป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกรด B นะคะ ก็จะปูหน้ากระเบื้องนะคะ ด้านข้างจะพ่นสีนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์นะคะ ก็จะราคาไม่เท่ากันเลยนะคะ
ลูกค้าบอกว่าพาชมหลายๆแบบหน่อยค่ะสำหรับความสูง67 เซน
สำหรับคำถามลูกค้านะคะ รบกวนพาชมหลายๆแบบหน่อยค่ะ สำหรับความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินพาชมนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวใส่หัวแก๊สให้ลูกค้าดูก่อน เริ่มจากตัวถ่านบวกฟืนก็ได้ค่ะ สีเขียวค่ะ
ก็รุ่นนี้เลยนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ เป็นเตาถ่าน1หัวนะคะ เตาฟืน1หัวนะคะ สีเขียวนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะมีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร8เซนนะคะ ขนาดความกว้างนะคะอยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่แบบว่าใช้เป็นเตาถ่าน1หัวนะคะ แล้วก็เตาฟืนนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดความสูงนะคะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะสำหรับแอมมี่นะคะสูง อะไรนะคะ รุ่นนี้นะคะราคานะคะอยู่ที่
พูดอย่างอื่น
รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวทักมา เดี๋ยวทักไปในเพจนะคะ เพราะว่ามีหลายไซส์มีหลายราคานะคะ
ก็รุ่นนี้นะคะเป็นเตาถ่านบวกเตาฟืนธรรมดานะคะ ลูกค้าสีเขียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคานะคะเริ่มต้นที่ 22,500 บาทนะคะ ลูกค้า
ใช่
ในราคานี้จะได้เป็นรุ่นไซส์ขนาดพิเศษนะคะ แล้วก็หน้ากว้างๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะยังมีโปรโมชั่นลด 10% ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ใช้ได้ทั้งถ่านนะคะ อันนี้จะเป็นเตาถ่านนะคะ ทรงกลม ด้านในจะมีรังผึ้งไปให้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟืนนะคะ ลูกค้านี่เลย ฟืนของเรานะคะ
นี่เลยนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะแถมเตาฟืนไปให้ไอ้ รังผึ้งไปให้พร้อมเลยนะคะ ถึงบ้านลูกค้านะคะก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เตาถ่าน1หัวเตาฟืน1หัวนะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบแบบ ต้มตุ๋นอุ่นนึ่งนะคะ รุ่นนี้คือครบจบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะคะ
รุ่นนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับพี่ๆที่แบบว่าไม่อยากรอนานนะคะ
โอ้
ก็จัดรุ่นนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้ก็ เตาถ่าน1หัวเตาฟืน1หัวนะคะ มีขนาดความสูงที่ 67 เซนติเมตรนะคะ ก็ถ้าชอบนะคะ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ
เดี๋ยวดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ เป็นเตาถ่านแบบ 3 หัวนะคะ นี่เลย
ใช่ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมีขนาดความสูงนะคะอยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ หน้ากว้างนะคะ 60 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร8เซนนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราวางหม้อวางกระทะให้ดูนะคะว่าเวลาวางแล้วนะคะ มันกำลังพอดีเลยนะคะ ลูกค้านี่เลย ไม่ว่าจะเป็นหม้อเบอร์ใหญ่หรือกระทะเบอร์ใหญ่นะคะ เวลาวางแล้วนะคะ ยืนทำกับข้าวได้พอดิบพอดีเลยนะคะ ลูกค้า คอมเมนต์เดียวกันใช่ไหม
ก็สำหรับพี่ๆที่แบบว่าชอบแบบเตาถ่านนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เตาถ่านของร้านเรานะคะ
คุณนานะ
ก็จะประหยัดพลังงานนะคะ
นานะ
ลูกค้าบอกว่าราคานะคะ
เริ่มต้นเท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ ราคาของเรานะคะ ถ้าเป็นงานหินขัดนะคะ เริ่มต้นที่หัวเดียวนะคะ อยู่ที่ 8,000 บาทนะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
รีบเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะ แบบงานปูนก็มีนะคะ ลูกค้าแบบงานหินขัดก็มีนะคะ มีหลายราคาเลยนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละราคานะคะ ก็สวยทุกรุ่นสวยทุกแบบนะคะ แล้วก็ราคาก็เป็นราคาที่ลูกค้าจับต้องได้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะ เตาถ่าน3หัวนะคะ รุ่นงานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ ไซส์พิเศษนะคะ รุ่นนี้นะคะก็สามารถวางหม้อเล็กๆ ถึงหม้อ วางหม้อเบอร์ 60 กันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ 10% นะคะ
ลูกค้าบอกว่าสวยจัง ค่ะขอบคุณมากนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ เดี๋ยวทักหาลูกค้านะคะ เพื่อให้ เดี๋ยวแจ้งขนาดแล้วก็ราคาไปให้ทาง inbox ส่วนตัวนะคะ ขอเดี๋ยวให้ดูแบบเตาถ่านหนึ่งหัวเตาแก๊สหนึ่งหัวกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูแบบเตาแก๊สหนึ่งหัวเตาถ่านหนึ่งหัวกันบ้างนะคะ ขนาดความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ นี่เลย
ก็รุ่นนี้นะคะก็เป็นเตาแก๊ส1หัวนะคะ แล้วก็เป็นเตาถ่าน1หัวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะสำหรับพี่ๆที่แบบว่าชอบแบบสีเขียวนะคะ แล้วก็อยากใช้แบบเตาแก๊ส1หัว เตาถ่าน1หัวนะคะ ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ ก็จัดไปเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานได้2แบบเลยนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเตาถ่านแล้วก็เตาแก๊สนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนติเมตรเลยนะคะ
ถ้าสั่ง
ความสูงก็อยู่ที่ 67 เซนติเมตรนะคะ
ต้องจ่ายมัดจำเท่าไหร่คะ
ความยาวนะคะอยู่ที่1เมตร8เซนนะคะ
สำหรับคำถามลูกค้านะคะ ถ้าสั่งต้องมัดจำเท่าไหร่นะคะ ก็มัดจำนะคะ ขั้นต่ำ 3,000 บาทนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินนะคะ เดี๋ยวทักหาคุณลูกค้าเข้าไปทางแชทนะคะ ลูกค้านะคะ สนใจเป็นเตาแก๊สหรือว่าเตาถ่าน หรือว่าจะชอบแบบเตาแก๊สบวกเตาถ่านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าสามารถแคปรูปนะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินนะคะ ทักหานะคะมัดจำขั้นต่ำ 3,000 บาทนะคะ ลูกค้าทั่วไทยทั่วจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ร้านจะส่งทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ จะส่งหมดเลยนะคะ และถ้าลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
สั่งซื้อสั่งจองภายใน 2 วันนี้นะคะ ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะก็คือรับไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนะคะลด 10% นะคะ
ใช่ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะ โปรโมชั่นลด 10% นะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็ไม่ต้องรอนานนะคะ รุ่นนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ลดไปเลยนะคะ 10% นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นหัวเดียว 2 หัวนะคะ 3 หัวนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ 10% นะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็ใกล้หมดแล้วนะคะ หมดวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ
ที่เดิม เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับไปที่เดิมนะคะ ก่อนจบไลฟ์นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นความเทียบขนาดนะคะของไซส์ 67 เซนติเมตรกับไซส์ 85 เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเทียบความสูงนะคะ ให้ดูนะคะ มีความสูง 67 เซนติเมตรกับความสูง 85 เซนติเมตรนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่ชอบนะคะ สั่งเข้ามากันได้เลยนะคะ รุ่นที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ก็จะเป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ รุ่นงานหินขัดไซส์พิเศษนะคะ เตาแก๊ส2หัวนะคะสำหรับพี่ๆที่แบบว่ากำลังจะแต่งครัวอยู่นะคะ กำลังสร้างบ้านใหม่อยู่นะคะ อยากได้แบบเคาน์เตอร์เตาสไตล์โบราณนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
มีร้านเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ก่อนจบไลฟ์นะคะ วันนี้เราก็ฝากเทียบขนาดของเราด้วยนะคะ ลูกค้าชอบขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ความสูงลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ บางทีลูกค้าไม่มาหน้าร้านนะคะ ก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าความสูงเนี่ยมันจะสูงเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะมองว่าความสูง 67 เซนติเมตรเตี้ยไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าลูกค้าได้เห็นของจริงนะคะ แล้วก็มันจะเป็นไซส์ที่ขนาดพอดีเลยนะคะก็ลูกค้าไม่สะดวกมาหน้าร้านไม่เป็นไรเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะ เทียบขนาดความสูงให้ดูเลยแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าแนะนำนะคะความสูงมาตรฐานนะคะ ถ้าไปวางหม้อเบอร์สูงๆกระทะนะคะ แนะนำความสูง 67 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเป็นคนตัวสูงอยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำความสูง 85 เซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ใส่เป็นซิงค์นะคะ ยิ่งใส่เป็นซิงค์นี่คือยิ่งพอดีเลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ความสูงนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ จะเป็นความสูงมาตรฐานหรือว่าความสูง 85 เซนติเมตรนะคะ ก็สวยทุกรุ่นทุกแบบแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนะคะ ลูกค้านะคะอยากจะชมรุ่นไหนไซส์ไหน หรือว่าอยากจะให้เราไลฟ์สดในเรื่องของอะไรนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินนะคะ จะไลฟ์สดให้ลูกค้านะคะ แก้ไขข้อสงสัยของลูกค้าให้นะคะ ก็ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ความสูงนะคะ น่าจะลูกค้าทราบกันแล้วนะคะ ว่าความสูงนี้เหมาะกับแบบไหนบ้าง
ใช่ค่ะ
และความสูงนี้เหมาะกับแบบไหนนะคะ ก็ลูกค้าก็น่าจะเข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จนถึงจบไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าทุกการสั่งซื้อนะคะ ทุกการแบบว่าสั่งจองเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าฝากช่องทางการสั่งซื้อของเราไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทร 0863623738 นะคะ LINE นะคะ @store7 7899 นะคะลายนี้ลายเดียวเบอร์นี้เบอร์เดียวเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ เพจเดียวใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นทุกการสั่งซื้อนะคะ ลดไปเลยนะคะ 10% นะคะทุกชุดทุกออเดอร์
10% ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะหน้าร้านหรือสั่งทำนะคะ ลดทุกชุดทุกออเดอร์เลยนะคะ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสินค้าดีเตาโบราณราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ